สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พามาดูขั้นตอนการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงด้วยผลิตภัณฑ์ Liquid Moly นะคะ หลายท่านอาจสงสัยนะคะ ว่าการล้างหัวฉีดแบบต่อตรง ต่างจากการล้างหัวฉีดแบบธรรมดายังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังพร้อมพาไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะใช้เครื่องล้างหัวฉีดแบบต่อตรง ซึ่งจะต่อเข้าไปที่รางหัวฉีดโดยตรง ตัวเครื่องจะป้อนน้ำยาล้างหัวฉีด Liquid Moly เข้าไปโดยตรงทำให้หัวฉีดสะอาดตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยค่ะ ข้อดีก็คือไม่ต้องถอดหัวฉีดออกมาล้างทีละหัวทำความสะอาดได้ลึกกว่าแบบตรงจุด ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้น ลดอาการเครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้นหรือกินน้ำมันเยอะ หลังจากล้างเสร็จ เครื่องจะเผาไหม้ได้ดีขึ้น รอบเดินเรียบ แรงม้ากลับมาเหมือนใหม่สำหรับใครที่ใช้รถมาสักพักแล้วรู้สึกว่าเครื่องไม่ลื่นเหมือนเดิม กินน้ำมันมากกว่าปกติ แนะนำให้ลองล้างหัวฉีดแบบต่อตรงกับ Liquid Moly ดูนะคะ รับรองว่าต่างจริง สนใจเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะคะ มีทั้งสองสาขา ตัวเมืองอยุธยาและอำเภอบางปะอิน ดูแลหัวฉีดวันนี้ขับลื่นสตาร์ทง่ายประหยัดน้ำมันในระยะยาวค่ะ